เย่สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เรามีพัสดุมานะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นพัสดุอะไร ต้องชมกันเลย แกะเลยค่ะ ของนั่นก็คือ แช่แด หางนางเงือกสำหรับว่ายน้ำนะคะ อันนี้หนูตื่นเต้นมากมากมากเลย ได้มาแล้วนะคะ แกะเลย นี่นะคะก็ จะเป็นหางนางเงือกสำหรับว่ายน้ำค่ะ เท่าตัวเราเลย ก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหางนางเงือกสำหรับว่ายน้ำค่ะ ก็วันนี้ จะเป็นหางนางเงือกสำหรับว่ายน้ำนะคะ แล้วคลิปต่อไปก็จะเป็น ภาคเพลงเฟอร์เซนนะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ ภาคหน้าเราจะเอาหางนางเงือกนี้ไปว่ายน้ำที่ทะเลนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ